กลับแล้วมาโรงเรียนแล้ว
จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้มีคนร้ายได้ ก่อเหตุอย่างต่อเนื่องทางทหารได้มีการมาตรการป้องกันอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ ที่ในการปฏิบัติในในการสั่งการของผู้บัญชานะครับ คือในส่วนของผมก็ รับผิดชอบในตรงนี้ ตำบลปะนังสาเล็งนะครับก็คือด่านพงยือไรเนี่ย ก็รับผิดชอบทั้งโรงเรียนแล้วก็ มีการเรียนการสอนของครูของนักเรียนแต่ละวันนะครับ ก็มีกำลังสี่ฝ่ายนะครับพลเรือนตำรวจทหารแล้วก็กำลังภาคประชาชน ครับ ก็ มาดูแลความปลอดภัยของครูและนักเรียน ขณะที่มาทำเรียนการเรียนการสอนแต่ละวันนะครับ ในวันทำการนะครับ ก็สถานการณ์ณปัจจุบันนี้ก็คือ ก็มีแนวโน้มที่ว่า ดีขึ้นนะครับตามลำดับนะครับที่ผ่านมานะครับก็ ก็มีบ้างนะครับในในสถานการณ์ที่ว่า มีการก่อเหตุของผู้ก่อเหตุรุนแรงนะครับณปัจจุบันนี้ ในพื้นที่ของ เขตอำเภอเมืองหรือว่ารอบชานเมืองนะครับก็ไม่มีเหตุ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าประชาชนทั่วไปก็ถือว่า มีความเชื่อมั่นในเจ้าหน้าที่นะครับที่ให้ความปลอดภัย ให้ความดูแลความปลอดภัยของ ผู้สัญจรในเส้นทาง ต่างๆนะครับในพื้นที่ตรงนี้